หัวแตก
Headshot.
โอ้ยหัวแตกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาเอ่อรีวิวปืนปืนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นะครับนี่ครับ Kel-Tec K R G G S L สองพันสิบสี่นะครับอ่าเป็นปืนเอ่อ Kel-Tec Serial เฮ้ยขอขอไปนะซีรีส์เดียวนะครับเอ่อที่ย้อมนะครับย้อมแมวนะครับอ่า Kel-Tec ครับโอ้เดี๋ยวเนี่ยครับกระสุนของมันนะครับเนี่ย power อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าเนี่ย fire rate อ่าศูนย์นะครับ aim speed คือน้ำหนักนะครับอยู่ที่แปดสิบสองนะครับอ่าอันนี้ก็คือความนิ่งหรือเปล่าอ่าไม่ต้องไปสนใจมันนะครับอันนี้ก็คือเออกระสุนนะครับยี่สิบเอ็ดนับหนึ่งแม็กมียี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนัดนะครับโอ้ยเนี่ยครับเออเออมันเป็นเอ่อปืนที่เอ่อย้อมมานะครับเดี๋ยวเราเออไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับนี่มาเลยมานะครับเจ้าปืนนะครับ Kel-Tec นะครับ จี เอส แอล สองพันสิบสี่นะครับเป็น Kel-Tec ซีรีส์เดียวนะครับที่เอามาย้อมในไทยนะครับ <laughs> ปิวเลยผมชอบเสียงมันนะดังถอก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 ยังไงไม่รู้ <laughs> ปิวเลยอ๋อไปไปไปดูไปดูไปดู
Triple kill.
คือ
Chain killer.
ถอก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 โอ้โหเต็มหัวเลยเต็มหัวเลยโอ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเหมือนมันใส่ลั่นสิบเลยครับเมื่อกี้
Headshot.
<laughs> ไม่รู้เออมึงมาอีกแล้วไอ้สัส โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้วกูไปแล้วกู ไปรู้รีบไปรู้รีบไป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  มาดีมาดี เช็คเช็คโอ้เช็คเช็ค โอ้ย กูยิงตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมมัน มันกระสุนยังไม่หมดวะ แม็กเยอะที่ไหนเลย เออตายซะไปอ้าว สัตว์เอ๊ะ <laughs> ไปโว้ยไปเลยเว้ย โอ้
Triple kill.
งาน ออกตาย บุกไปทางนี้อือหือเอายอวิ่งสี่คูณร้อยครับอ่านั่นแน่เอาเยอะ
Double kill.
<laughs> ปิวเลยอ่ะ เกียนที่ไหน เอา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 
Triple kill.
เต็มเต็ม โอ้แขกแขก
Chain killer.
หนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดนัดสุดท้าย อ่าเพื่อนเอาไว้ตรงนั้น
Chain killer.
<laughs> เต็มเต็มเลย อ้ายาอ้ายากระสุนกระสุน ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเพื่อนมันนำแล้วว่ะ มันจะนำแล้วว่ะ อุ้ยกระสุนเยอะมันก็ดีนะครับแต่ข้อเสียมันมันโหลดนานนะครับ reload นานนะครับ
Chain Killer. Chain Killer.
<laughs> โอ้ไม่ใช่ลืมลืมคิดว่ามีดบิน
Chain Killer. Chain Killer.
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาว่ะ ไปไปฐานมันเลยบุกเลย นะครับบุกเลยนะครับ ไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นไหมวเห็นไหมว หัวแตกเลย
Headshot.
ลุกขึ้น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 ลุก
Double kill. Chain Slugger.
เหี้ย มีดบินแม่งเกรียนว่ะ แต่เสียดายมันเอาออกไปซะแล้ว โอ้ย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  ไปว่ะไปว่ะ ไปว่ะ ดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย ไปแล้วนะเว้ยโอ้ยเฮ้ย ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย หัวแตก
Headshot. Double kill.
โอ้โหยโดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มนะครับ เร็วๆเพื่อนมันเท่าตีเสมอเท่าแล้วอ่ะ มันไม่เห็นกูใช่ไหมรีบไปตุยหลังแม่งเลย ไหนวะ <laughs> มีดบินแม่งเกรียนว่ะ <laughs> ตกลงกูมาเล่นลูกซองหรือเล่นมีดเนี่ย <laughs> ไปเลย ไปดิเพื่อนอย่าควางทางสิโป้งโป้งโป้ง โอ้เพื่อน เพิ่มคิวเลย หัวแตก
Headshot. Chain headshot.
โอ้ยหัวแตกแล้ว <laughs>
Chain killer.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Helmet protection.
กระสุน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 ไอ้ยา อืม เอ้ยเพื่อนมันจะชนะแล้วว่ะ เล่นดีๆหน่อยดิ มันจะชนะแล้วเพื่อน เฮ้ยเพื่อนสามตัวสามตัวมันจะชนะแล้ว มันจะชนะแล้ว เอ้ยเพื่อนเล่นดีๆหน่อย เออ เอาอะไรใส่ไปหมดเลยตัวเดียวตัวเดียวอย่าตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายไอ้เหี้ยเด็กกูจะตายแล้ว
Blue team win.
เออก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเอ่อที่ดูคลิปผมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอ่อถ้าคุณผู้ชมเอ่อมีความคิดเห็นอย่างไรกับลูกซองปืนนี้นะครับ ก็เอ่อสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ